วันนี้คือวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นะครับ จะเป็นวันสุดท้ายของเอสโซ่ในประเทศไทยปิดตำนาน 129 ปี ที่อยู่คู่คนไทยมาแล้วกัน ต้องบอกว่าปั๊มเอสโซ่เนี่ยเป็นหนึ่งในปั๊มที่ผมให้ความไว้วางใจและเติมมากที่สุด รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย ผมจะเติมเอสโซ่บ่อยมาก เพราะผมมีความเชื่อที่ว่าเติมน้ำมันเอสโซ่เหมือนระยะทางมันจะวิ่งได้เยอะกว่าหลาย ๆ ปั๊มที่ผมเคยเติมนะครับ แต่ว่าเขาก็จะกลายเป็นของบางจาก ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปั๊มนั่นแหละ ที่ผมเติมควบคู่ประจำก็เลยมองว่าไม่เป็นไร เราก็อาจจะไม่ได้เติมซูพรีมพลัสของเอสโซแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงประวัติศาสตร์ของปั๊มเอสโซตั้งแต่แรกนะครับผมมาครับ มารับฟังกันเลยครับ
ในอดีตครับ เอสโซ่ถือเป็นแบรนด์น้ำมันชั้นนำของไทย และเป็นที่รู้จักกันอย่างดีสำหรับชาวไทย โดยเฉพาะคนที่เกิดและโตมาในช่วงพุทธศักราช 2500 เป็นต้นมา หลายคนคุ้นหูกับประโยค จับเสือใส่ถังพลังสูง อันเป็นสโลแกนที่เกิดจากมัสคอตเสือ ซึ่งฝ่ายสื่อสารองค์กรของแบรนด์ในขณะนั้น ต้องการให้ผู้คนทั่วไปสามารถจดจำได้ง่าย ในฐานะปั๊มเสือ เช่นเดียวกับคู่แข่งอย่างเชล ซึ่งก็มีรูปหอยเชลล์เป็นสัญลักษณ์ครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะเรียกติดปากว่าปั๊มหอย นะครับ แม้ว่าเอสโซจะเป็นชื่อที่หลายคนรู้จักกันตั้งแต่ปี 2510 ภายหลังจากที่ได้เข้าซื้อโรงงานจากบริษัทยางมะตอยไทย เพื่อจัดตั้งโรงกลั่นน้ำมันเอสโซศรีราชา และเริ่มต้นทำธุรกิจน้ำมันในไทยอย่างครบวงจร ทั้งโรงกลั่นน้ำมัน คลังน้ำมัน รวมถึงสถานีบริการน้ำมัน ทว่าจุดเริ่มต้นของเอสโซในประเทศไทยนั้น เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2437 โดยมีประวัติคร่าวๆ ดังนี้ครับ เริ่มต้นที่ปีพุทธศักราช 2437 บริษัทสแตนดาร์ดออยล์แห่งนิวยอร์ก เปิดสาขาในประเทศไทย ที่ต่อกัปตันบุช จำหน่ายน้ำมันก๊าซตาไก่ และตานกอินทรีปีพุทธศักราช 2474 ครับ บริษัทสแตนดาร์ดออยล์แห่งนิวยอร์ก และบริษัทแวคคัมออยล์ร่วมกันจัดตั้งบริษัทโซโกนีแวคคัมคอร์ปอเรชั่นและจำหน่ายผลิตภัณฑ์หล่อลื่นตา คูกายแก้ว เอ้ย ไม่ใช่ กากอยครับ ปี 2476 ร่วมทุนกับบริษัทสแตนดาร์ดออยล์นิวเจอร์ซีย์และเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทสแตนดาร์ดแวคคัมออยล์จำกัด ใช้เครื่องหมายการค้าม้าบิน 2490 รับซื้อกิจการคลังน้ำมันช่องนนทรีจากกรมเชื้อเพลิงมาดำเนินการ 2505 เปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่เป็นบริษัทเอสโซสแตนดาร์ดอีสเทิร์นจำกัด ในวันที่ 1 เมษายน 2505 และเปลี่ยนเครื่องหมายการค้าจากตราม้าบินมาเป็นตราเอสโซในวงรีรูปไข่ครับ 2508 เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทเอสโซสแตนดาร์ดประเทศไทยจำกัด 2510 ซื้อโรงงานจากบริษัทยางมะตอยไทย เพื่อจัดตั้งโรงกลั่นน้ำมันเอสโซศรีราชา และเป็นปีที่เริ่มต้นทำธุรกิจน้ำมันในไทยอย่างครบวงจร ทั้งโรงกลั่นน้ำมัน คลังน้ำมัน รวมถึงสถานีบริการน้ำมันครับ 2514 ขยายโรงกลั่นเป็นครั้งแรก เพิ่มกำลังการผลิตเป็น 35,000 บาร์เรลต่อวัน 2515 ย้ายสำนักงานใหญ่ไปยังเลขที่ 1016 ถนนพระราม 4 ตรงข้ามสวนลุมพินี 2519 ขยายโรงกลั่นเป็นครั้งที่ 2 เพิ่มกำลังการผลิตเป็น 46,000 บาร์เรลต่อวันครับ 2522 จัดตั้งบริษัท Esso Exploration and Production Korat Inc. โดยได้รับสัมปทานการสำรวจและขุดเจาะหาพลังงานบนแหล่งที่ราบสูงโคราช และพบก๊าซธรรมชาติที่ลุ่มน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ภายหลังบริษัทเปลี่ยนชื่อเป็น Exxon Mobil Exploration and Production Korat Inc. 2528 ขยายโรงกลั่นเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 63,000 บาร์เรลต่อวัน ช่วงเวลาต่อมาตอนนี้ผมอายุประมาณ 1 ขวบนะครับผม 2534 ได้รับอนุมัติให้ขยายกำลังการผลิตของโรงกลั่นน้ำมันเอสโซศรีราชาเป็น 185,000 บาร์เรลต่อวัน ร่วมมือกับบริษัทน้ำมันชั้นนำต่างๆ จัดตั้งบริษัทท่อส่งปิโตรเลียมไทยจำกัด เพื่อวางท่อขนน้ำมันจากโรงกลั่นศรีราชาไปยังลำลูกกา ดอนเมือง และสระบุรี 2539 เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน 2541 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานตราครุฑแก่บริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน และเริ่มการก่อสร้างโรงงานอโรเมติกในบริเวณโรงกลั่นน้ำมันเอสโซศรีราชา 2544 ได้มาซึ่งกิจการของบริษัทโมบิลออยล์ไทยแลนด์จำกัด และดำเนินธุรกิจภายใต้ชื่อบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน 2545 จัดตั้งบริษัท Exxon Mobil จำกัด เพื่อให้บริการแก่บริษัทในเครือ Exxon Mobil ทั้งในประเทศและต่างประเทศ 2546 จัดตั้งศูนย์บริการธุรกิจกรุงเทพอย่างเป็นทางการ 2551 บริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย 2554 บริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน ฉลองความสำเร็จโครงการน้ำมันสะอาดด้วยเงินลงทุนกว่า 10,000 ล้านบาท 2557 ดำเนินกิจการในประเทศไทยครบ 120 ปี และปรับโฉมสถานีบริการน้ำมันรูปแบบใหม่ 2562 เปลี่ยนชื่อศูนย์บริการธุรกิจกรุงเทพเป็นศูนย์บริการธุรกิจระดับโลก ฉลองการดำเนินการกิจการในประเทศไทยครบ 125 ปี ตำนาน 129 ปีของปั๊มเสือในอดีตดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุด หลังจากวันที่ 12 มกราคม 2566 ExxonMobil ได้บรรลุข้อตกลงกับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เพื่อขายหุ้นบริษัทเอสโซ่ประเทศไทยจำกัดมหาชน ปั๊มน้ำมันของเอสโซ่จะทยอยเปลี่ยนมาเป็นปั๊มภายใต้แบรนด์ของบางจากทั้งหมด โดยมีระยะเวลากำหนดโดยประมาณ 2 ปี นั่นเท่ากับว่าปั๊มบางจากจะมีจำนวนปั๊มเพิ่มขึ้นเป็น 2,160 สถานี แบ่งออกเป็นปั๊มบางจาก 1,340 สถานี และจากเอสโซ่เดิมอีก 820 สถานีครับ
และนี่ก็คือ 129 ปีที่เอสโซอยู่คู่กับคนไทยมาต้องบอกว่าอยู่มานานมากๆครับ บางคนก็อาจจะเสียดายเนาะเสียดายที่ปกติเติมเอสโซตลอดเลยนะครับ เก็บแต้มมาเยอะ แต้มจะเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมเขาจะกลายเป็นบางจากภายในระยะเวลา 2 ปีเนี่ยเขาบอกว่าจะ rebrand จากเอสโซไปเป็นปั๊มบางจากทั้งหมดจะทำให้บางจากกลายมาเป็น แบรนด์อันดับต้นๆเลยล่ะที่มีเยอะในประเทศไทย นะแล้วก็ต้องฝากติดตามเอสโซต่อไปแล้วกัน ไม่ใช่สิต้องบอกว่าฝากติดตามบางจากต่อไปแล้วกันนะครับ และวันนี้ผมก็เอาประวัติศาสตร์ของเอสโซมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังครับ อย่าลืมรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ